เทคนิคการเล่นฮัลลาบาลู ฮัลลาบาลูเป็นตัวละครที่ เก่ง จนไม่น่าให้อภัย เพราะมันเก่งเกินไป แค่ตัวตีไม่เช็ดเลยก็ โอ พี เกินแล้วแล้วก็มาเริ่มกันที่ Passive Skill กันก่อนเลยแล้วกันครับ โดยสกิลติดตัวที่ หนึ่ง ของฮัลลาบาลูเวทีสุดท้าย สกิลนี้ฮัลลาบาลูจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม พื้นที่ได้แก่สีแดง ซึ่งสีแดงจะไม่สามารถทำให้ผู้รอดชีวิตใช้ไอเทมในมือได้ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม และสีขาวนั้นจะทำให้ผู้รอดชีวิตตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างช้าลงเช่นข้ามแผ่นไม้หรือหน้าต่างและประตูและเครื่องถอดรหัสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสีดำทำให้ผู้รอดชีวิตเดินช้าลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์และทุกอย่างจะอยู่ได้แค่ ศูนย์จุดห้า วิ และ patch หน้าสกิลสีแดงนั้นจะทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นเดินโดยชะงักช้าลงเป็น ศูนย์จุดสาม นะฮะ เหมือน forward ที่กำลังจะวิ่งชนแล้วพอโดนสีแดงแล้วมันจะไม่ชน แต่ แต่ patch หน้าจะสามารถชนได้นะครับ ไปสกิลต่อไปกันเลยครับ สกิลต่อมาช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับฮัลลาบาลูนั้นเป็นตัวละครที่สามารถเคลื่อนที่ได้ไวมาก และการโจมตีของฮัลลาบาลูนั้นจะไม่มีการเช็ดเลือดนะฮะ แต่เมื่อตีไม่โดนผู้รอดชีวิตนั้นฮัลลาบาลูก็จะเดินช้าลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการตีของฮัลลาบาลูนั้น จะไม่สามารถตีได้แบบปกติ ต้องเก็บ ลูกบอลให้ครบ สาม สีนะครับ สีแดง สีขาว และสีดำนะครับ ตัวอย่างแบบนี้ครับ ถึงจะสามารถทำแผลได้หนึ่งขั้นนะครับ และสกิลต่อมานะครับ วิ่งปิดงานฮัลลาบาลูนั้นสามารถหมุนเวทีที่เท้าได้นะฮะ แต่จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะ และสามารถกดซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็สกิลแถมฟรีกดใช้เหมือนข้อที่แล้วนะฮะเซอร์ไพรส์สองเท่าฮัลลาบาลูนั้นจะแยกร่างออกมานะฮะ และเมื่อฮัลลาบาลูกดตีร่างแยกก็จะตีด้วยนะฮะ และสกิลนี้สามารถกดใช้ได้สองครั้งนะครับ และสามารถกดยกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับ ไปกันที่สกิลต่อไปนะครับ และโดยสกิลต่อมานะครับ เหาะกลางเวหา สกิลนี้ฮัลลาบาลูเมื่อกดใช้ฮัลลาบาลูจะพุ่งตรงไปข้างหน้า และเมื่อชนกับสิ่งกีดของผู้รอดชีวิตฮัลลาบาลูนั้นจะกระโดดข้ามนะครับ แต่ถ้าไม่โดนก็จะวิ่งไปตรงๆนะฮะ และสกิลขั้นสุดท้ายครับห้วงเวลาแห่งความสุขขั้นสูง เมื่อฮัลลาบาลูนั้นโจมตีผู้รอดชีวิตนั้นจะทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้น ติดบอลที่ตีเป็นครั้งสุดท้ายไว้นะครับ trick ต่อมาครับสำหรับฮัลลาบาลูฮัลลาบาลูนั้นเป็นตัวละครที่เกลียดการ body block มากครับ เพราะว่าจะสามารถตีได้แต่เป้าหมายข้างหน้า แต่สกิลนี้สามารถแก้ด้วยเซอร์ไพรส์สองเท่านะฮะ แต่ก็ต้องดูอีกทีนะฮะว่าอยู่ในมุมไหน แล้วก็ฮัลลาบาลูนั้นก็สามารถตีเป็นช็อคสุดขีดได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเก็บบอลในจังหวะที่ survivor กำลังตอบสนองต่อสิ่งของนะฮะ เช่นการข้ามหน้าต่างเครื่อง cipher หรือว่าการเปิดประตูนะฮะ และอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับฮัลลาบาลูฮัลลาบาลูนั้นไม่สามารถตีข้ามหน้าต่างได้นะฮะ เวลาที่ survivor นั้นเดินออกไปไกลแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังติดอยู่หน้าต่างก็สามารถตีได้นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถตีทะลุกำแพงได้แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะใช้ skill ไหนก็ได้นะฮะก็จะไม่ตีข้ามฮะยกเว้นร่างแยกนั้นจะไปอยู่ที่เดียวกันกับ Survival นะครับ สำหรับฮาลาบลูก็คงน่าจะจบได้แค่นี้แหละฮะเพราะว่าผมก็ไม่สามารถแนะนำฮาลาบลูได้กว่านี้อีกแล้ว ผม คือยังไงดี คือผมเห็นเซิร์ฟจีนเล่นแล้วอะคือถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงยังไง คุณก็ต้องไปดูเซิร์ฟจีนเอาฮะ คือเขาตีเบิร์นเขาตีบอลเบิร์นแบบน่ากลัวมากฮะ เขากดเปลี่ยนไอ้ skill วิ่งปิดงานแต่ละทีนี่คือแบบ คือการันตีแน่ว่าสองบอลนะฮะสำหรับเซิร์ฟจีน แต่ว่ายังไงก็คลิปนี้ก็คงน่าจะพอแล้วฮะ ไว้เจอกันนะครับทุกคน อยากได้ตัวไหนต่อก็สามารถพิมพ์บอกได้ครับ ถ้าเป็น Survival จะเป็นต่อจาก Hunter ทั้งหมดนะฮะ ถ้าอยากได้ใครต่อก็บอกเลยครับ บ๊ายบายครับ